เก็บมะเขือเทศก่อนนะคะ เก็บมะเขือเทศไปใส่ส้มตำ เก็บกินตลอดนะคะ เป็นอยู่ต้นหนึ่ง มีอยู่ต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ยังไม่สุก อันนี้สุกแล้วนะคะ ไปใส่ส้มตำก่อน มะเขือเทศเรานะคะ ดกมากๆเลยนะคะ ไอ้นี่มีอยู่ห้าลูก ตรงนี้นะคะ นี่ ใบกล้วย ใบกล้วย ลมพัดใบกล้วย มะเขือเทศ นี่นะคะ สุกแดงๆ น่ากินมากเลย อันนี้กำลังเหลืองนะคะ กินได้ละ เหลืองๆ เนี่ย นี่นะคะ ปลอดสารพิษนะคะ ปลูกกินเอง เก็บหอมไปนิดนึงนะคะ อันนี้ผักชี ผักชีแก่แล้วนะคะ ตากไว้ เอาเมล็ดมัน วางไว้ก่อน เก็บหอมก่อนนะคะ หอมขึ้นหัวแก่หมดแล้วนะคะเนี่ย มีอยู่ห้าหัวนะคะ เก็บใบมันกินหมดแล้วก็จะถอนหัวมันไปกินนะคะ หน้าร้อนปลูกผักไม่สวยแล้วนะคะ ไม่เหมือนหน้าฝน หอมชุดสุดท้ายนะคะเนี่ย จักจั่นร้องละ จักจั่นออกละ หน้าร้อนจักจั่นออกแล้วนะคะ ร้องระงมเชียว แมงลักกับมะเขือนะคะ มะเขือต้นนั้น นี่นะคะ หอมขึ้นหัวหมดแล้วนะคะ เก็บหอมไปกินกับปลาเผานะคะ ส้มตำปลาเผา เมนูวันนี้นะคะ เผาปลาไว้ ปลาช่อนนา นี่นะคะ ข้างบ้านมีต้นมะหว้ายักษ์นะคะ